เรากลับมาคุยกันต่อเชื่อว่าผู้ฟังยังใจจดใจจ่อกับสิ่งที่เมื่อกี้อุ้มแตะเบรกดรกมลไปดรกมลเล่าต่อเลยค่ะกับสิ่งที่เมื่อกี้เราหยุดไปนิดนึงว่าการพัฒนาระดับการศึกษาการพัฒนาทรัพยากรบุคคลนั่นเป็นหัวใจของทุกประเทศจริงๆแล้วจีนเองก็ใช้เวลาดรแมวบอกว่าเขาใช้เวลาสามสิบปีในการทำเรื่องของอวกาศ
ครับ
แต่วันนี้เขากลายเป็นประเทศที่ ถ้าเป็นหุ่นยนต์ไปนอกโลกถือเป็นประเทศแรกใช่ไหมคะ
อ่า เป็นต้องบอกว่าถ้าไปด้านมืดของดวงจันทร์เป็นประเทศแรกนะครับแต่ถ้าไปดาวอังคารเนี่ยเป็นประเทศที่สอง
โอ้ อือหือ แล้วเขาก็เตรียมจะไปกันดาวอื่นด้วยเนาะทีนี้มันมีส่วนหนึ่งที่เวลาเราคุยกันหรือครั้งที่แล้วก็ตามคงจำกันได้ว่าอาจารย์แม่เป็นคนที่เปิดประเด็นให้เราเห็นภาพหนึ่งว่าเทคโนโลยีที่อยู่ในอวกาศทั้งหมดเนี่ย การขึ้นไปบางทีเราก็ถามว่าเขาขึ้นไปทำอะไรกันโอ้ใช้ตังค์ตั้งเยอะ ในฐานะนักวิชาการกับเรื่องที่เมื่อกี้พูดช่วยบอกเราหน่อยว่าทำไมเขาต้องเสียเงินเยอะแยะเพื่อจะพัฒนาตรงนี้แล้วมันได้อะไรกลับมาเป็นชิ้นเป็นอันให้เราเห็นน่ะ
ครับก็จริงๆผมขอแบ่งตอบคำถามคุณปุ้มเป็น สองส่วนแล้วกันนะครับส่วนแรกผมอาจจะขอคุยเรื่องการศึกษานิดนึงก่อน นะครับจริงๆต้องบอกว่า ถ้าเราจะดูประเทศไทยในอนาคต นะครับ ถ้าใครใครจะถามว่าประเทศไทยในอนาคตในอีกสิบถึงยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ คำตอบของผมเนี่ยผมก็จะบอกว่าคุณไม่ต้องดูอื่นไกลเลยคุณดูเยาวชนของเราคุณดูเด็กเล็กๆของเราตอนนี้นะครับ เขาเป็นอย่างไรนะครับเขาก็คือจะเป็นตัวแทนของพวกเราในอนาคตในอีกสิบถึงยี่สิบปีข้างหน้าแล้วทุกท่านทราบไหมครับ นักบินอวกาศจีนเนี่ย ขึ้นไปบนสถานีอวกาศเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เขาทำด้วยคือเขาทำอะไรรู้ไหมครับเขาสอนหนังสือด้วย นะครับเขาสอนหนังสือออนไลน์นะครับลงมาให้กับเด็กจีนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะอยู่ใน ส่วนไหนของประเทศจีนนะครับ ได้รับการเรียนออนไลน์จาก นักบินอวกาศจีนนะครับสอนวิทยาศาสตร์สอนอะไรต่างๆนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับ ที่ได้เลยเนี่ยคืออะไรครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ได้เลยคือแรงบันดาลใจ นะครับเด็กจีนอายุสี่ขวบห้าขวบหกขวบเด็กเล็กๆเนี่ยครับ ได้รับแรงบันดาลใจจากนักบินอวกาศจีนนะครับฉะนั้นเนี่ยผมมองได้เลยว่า อีกสิบถึงยี่สิบปีเนี่ย นะครับคนจีนจะมีคนที่อยากเป็นนักบินอวกาศเนี่ยเป็นจำนวนมากเลย นะครับ อันนี้นะครับคือผลประโยชน์ทางอ้อม นะครับที่ ที่จีนเนี่ยนะครับลงทุนไปกับโครงการสถานีอวกาศนะครับ แต่แน่นอนนะครับ การ ส่งนักบินอวกาศไปยังนอกโลกเนี่ยไม่ใช่เพียงเพื่อจะสร้างแรงบันดาลใจอย่างเดียวนะครับแต่มันจะมีเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง ต่อมาเป็นจำนวนมากเลยนะครับอย่างที่ผมจะตอบใน point ประเด็นที่สอง นะครับ แน่นอนนะครับเราดู เรื่องแรกเลยนะครับ มนุษย์จะไปใช้ชีวิตอยู่ในสถานีอวกาศเนี่ยมากกว่าหกเดือนเนี่ย มนุษย์จะอยู่ได้อย่างไรครับ ในสภาพในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงนะครับ มนุษย์จะกินอย่างไร นะครับ จะขับถ่ายอย่างไรนะครับ จะเอาอากาศที่ไหนหายใจนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดโครงการทางด้านการผลิตอาหาร นะครับ การผลิตอาหารผลิตคือผลิตอาหาร ในอวกาศเนี่ยมันต้องตั้งโจทย์ก่อนครับว่าผลิตน้อยแต่ได้มาก นะครับ ผลิตน้อยแต่ได้มากนะครับ เพราะว่าในสถานีอวกาศเนี่ยพื้นที่ นะครับ พื้นที่มีมีจำกัด แสงอาทิตย์มีจำกัด นะครับ พลังงานมีจำกัด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดคุณ นะครับ จะไปใช้ชีวิตอยู่ในสถานีอวกาศนานๆเนี่ย สถานีอวกาศต้องเริ่มผลิตอาหารได้เอง นะครับ มันก็จะเกิดโครงการวิจัยตามมานะครับ และการผลิตอาหารเนี่ยผลิตน้อยแต่ได้มากเนี่ยนะครับ นะครับ ถ้า ทำสำเร็จนะครับ มันก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ถ่ายทอดลงมา สามารถเอามาทำการเกษตรบนพื้นโลกได้ นะครับ เพราะแน่นอนนะครับ ปัจจุบันนี้เรามีพลเมืองโลกเนี่ยหลายพันล้านคนนะครับ เราก็เราก็ทราบมาอยู่ว่าอนาคตอาจจะเกิดวิกฤตการขาดแคลนอาหารนะครับ ในโลกได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำการเกษตรในอนาคตต้อง ทำน้อยแต่ได้ผลผลิตเยอะนะครับ แน่นอนตรงนี้นะมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่มาจากเทคโนโลยีอวกาศเหมือนกัน นะครับ ยังไม่ยังไม่นับรวมเทคโนโลยีทันสมัยต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการส่งดาวเทียมควอนตัม นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้การส่งดาวเทียมควอนตัมเนี่ยประเทศจีนเนี่ยเป็นผู้นำและเป็นชาติเดียวในโลกที่มีดาวเทียมควอนตัม นะครับ การส่งดาวเทียมควอนตัมเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ทุกคนมั่นใจคืออะไรครับ เรื่อง security นะครับ ก็คือการเข้ารหัสข้อมูลหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีความปลอดภัยแม่นยำสูงมากขึ้นนะครับ แฮกยากมากขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ นี่ก็เป็นผลพวงหนึ่งนะครับ จากเทคโนโลยีอวกาศของจีนเหมือนกัน นะครับ ยังไม่นับรวมนะครับ ครับ เชิญเลยครับ คุณปุ้มมีมีคำถามอะไรเพิ่มเติม
คืออย่างนี้พออาจารย์แมวพูดถึงตรงนี้ต้องขอให้ขยายความรู้นิดนึง บางคนรู้จักควอนตัมแล้ว บางคนที่เป็นผู้ฟังฟ้าใสbyศิริวรรณเพราะเราให้คนฟังได้ทั้งประเทศเนาะอาจารย์แมวช่วยอธิบายหน่อยค่ะว่าระบบคอมพิวเตอร์แบบเดิมๆจนวันนี้มันเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่เราพูดกันควอนตัมคืออันนั้นหรืออะไรยังไง
ครับ
แล้ววันนี้เราก็พูดถึงดาวเทียมวงโคจรต่ำเราพูดถึงการใช้อินเทอร์เน็ตที่ไม่ต้องมีเสา แล้ว quantum computing ก็เกิดขึ้นกับของจีน
ใช่ครับ
มันสะท้อนให้เห็นอะไร เพราะในส่วนตัวของพี่ปุ้มเองเนี่ยค่ะอาจารย์แมว พี่ปุ้มพบว่าถ้าตามเรื่องของ financial system ระบบการเงินที่จะเกิดใหม่ จะเป็นเรื่องของออนไลน์คริปโตเคอเรนซีหรืออะไรก็ตาม มันก็จะมีการพูดถึงว่าระบบเงินที่จะต้องเป็นออนไลน์ทั้งหมดคือเป็นเป็น paperless เนี่ย มันก็ต้องมีระบบของอินเทอร์เน็ตที่เป็นระดับเยี่ยมต้องไม่ขาด
ถูกครับ
แล้วชอบที่เมื่อกี้อาจารย์แมวพูดถึงว่า พอเป็นควอนตัมปุ๊บเนี่ยการแฮ็กก็จะยากขึ้น เพราะล่าสุดเราก็ได้ยินคริปโตเคอเรนซีบางเหรียญเนี่ยที่เป็น stable coin ก็ถูกแฮ็กสูญเสียเงินเป็นเป็นแบบจำนวนมหาศาลบอกพวกเราต่อค่ะ
ใช่ครับ ครับได้ครับก็ขอขอบคุณคุณปุ้มนะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะขยายความเรื่องควอนตัมคอมพิวเตอร์แล้วกันนะครับต้องบอกว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีงานวิจัยแล้วก็ ทาง Google เนี่ยก็ได้สร้างควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ยที่เร็วมากกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์แล้วนะครับ ทาง Google เคลมด้วยซ้ำนะครับว่าปัญหาเดียวกันเนี่ยถ้าใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์แก้เนี่ยนะครับอาจต้องใช้เวลาเป็นหลักหมื่นปีแต่ควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ยทำในเวลาหลักชั่วโมง นะครับถึงแม้ตอนหลัง ไอ บี เอ็ม จะออกจะออกมาแย้งว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของ ไอ บี เอ็ม เองเนี่ยใช้เวลาไม่นานเป็นหลักหมื่นปีขนาดนั้นหรอกนะครับแต่แน่นอนนะครับก็ยังเร็วไม่เท่าควอนตัมคอมพิวเตอร์ นะครับถามว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยทุกคนกลัวอะไรครับ ทุกคนกลัว การ ต้องบอกว่ากลัวการถอดรหัส นะครับปัจจุบันนี้เนี่ย หลายท่านคุ้นเคยกับสกุลเงินคริปโตใช่ไหมครับ เงินสกุลคริปโตตอนนี้มีการเข้ารหัสที่ค่อนข้างมีความปลอดภัย นะครับแล้วก็ถอดยากมาก เพราะจำนวนบิตในการเข้ารหัสเนี่ยมันสูงมากนะครับ แต่ควอนตัมเนี่ยสามารถถอดรหัสพวกนี้ได้เนี่ยภายในเวลา ดีดนิ้วไม่นาน นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ทุกคนเลยกลัวกันว่าเฮ้ย ถ้าอย่างนั้นถ้าควอนตัมคอมพิวเตอร์มันเกิดการใช้งานจริงได้อย่างแพร่หลายเนี่ยนะครับ ไอ้ข้อมูลต่างๆที่ถูกเข้ารหัสอยู่ใน เงินสกุลดิจิตอลเนี่ย มันจะถูกถอดได้แบบง่ายดายมากเลยครับ ก็เลยเป็นสิ่งที่ทุกคนกลัว นะครับแล้วตอนนี้ทุกคนก็พยายามจะหาเทคโนโลยีเนี่ยเพื่อที่จะมา ทำอย่างไรเนี่ยให้มันมีความปลอดภัยในการเข้ารหัสมากขึ้นแล้วสามารถที่จะ ทำให้ไอ้ควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ยมันถอดรหัสได้ยากขึ้น นะครับแต่ต้องบอกว่าถ้าเกิด นะครับควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ยเกิดขึ้นจริงนะครับในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าการถอดรหัส ของคริปโตเนี่ยมันเร็วเหมือนดีดนิ้วจริงๆครับ
ก็เป็นสิ่งที่อาจารย์แมวแบ่งความรู้ให้เราเนาะพอไล่มาถึงตรงนี้หัวข้อที่เราตั้งถ้าเรามองจีนถึงความเป็นผู้นำในด้านเทคโนโลยีอวกาศ แล้วเขาก็พร้อมจะแบ่งปันเขาบอกว่าสถานีเทียนกงเขาเนี่ย เขาพร้อมให้ทุกๆประเทศในโลกเนี่ยมาใช้ประโยชน์ได้ แล้วบ้านเรากระทรวงอวกระทรวงอุดมศึกษาใช่ไหมชื่อยาวมากอนุญาตไม่ได้อ่านชื่อทั้งหมดก็ท่านรัฐมนตรีท่านล่าสุดท่านปัจจุบันก็ให้ความสำคัญเรื่องเศรษฐกิจอวกาศ Space Economy
ครับ
สะท้อนอะไรพวกเราฟังหน่อยสิกับคำพวกนี้ที่ที่พี่ปุ้มพูดไป
อ่าต้องบอกว่าจีนเนี่ยนะครับ เขาเปิดกว้างมากเลยนะครับถึงแม้ตอนนี้เนี่ยเขา เป็นมหาอำนาจ ทางด้านอวกาศนะครับและสามารถจะสร้างสถานีอวกาศของตนเองได้เนี่ยเขาก็เชิญชวนนะครับบอกว่าใครที่อยากจะมาใช้สถานีอวกาศของเขาเนี่ยเมื่อแล้วเสร็จเนี่ยก็เรียนเชิญได้เลย นะครับซึ่งจริงๆผมว่ามันก็ถ้าประเทศไทยจะเข้าร่วมกับสถานีอวกาศของจีนเนี่ยผมว่าก็เป็นโอกาสอันดี นะครับแล้วก็จริงๆก็อยากจะอยากจะเรียนฝากไปถึงภาครัฐด้วยนะครับอยากให้ภาครัฐเนี่ยส่งเสริมเทคโนโลยีอวกาศ นะครับของประเทศไทยเนี่ยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญถ้าเป็นไปได้นะครับ ประเทศเราควรมีความน่าภูมิใจมากขึ้นนะครับถ้าเรามีมนุษย์อวกาศเนี่ยสัญชาติไทยคนแรกนะครับขึ้นมาอยู่ในสถานีอวกาศ นะครับ ซึ่งจริงประเทศอาเซียนเนี่ย หลายประเทศเนี่ยมีนักบินอวกาศเนี่ย นะครับออกไปนอกโลก แล้วเช่นเดียวกันนะครับ แต่ในประเทศอาเซียนเนี่ยเรายังจริงๆเรายังไม่มีนักบินอวกาศนะครับที่ออกไปนอกโลกเนี่ยไปอยู่ในสถานีอวกาศหรือทำภารกิจอย่างจริงจังเป็นทางการ นะครับเพราะนั้นก็อยากจะฝากกระทรวงหรือหน่วยงานของภาครัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ยอยากให้ช่วยผลักดันตรงนี้ด้วยนะครับเพราะอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่จะพิสูจน์ความก้าวหน้านะครับหรือนวัตกรรมเนี่ยของประเทศนั้นๆได้อย่างแท้จริงครับ
ประเทศที่จะรอดได้ใน New World Order ต้องมีอะไรที่คล้ายคลึงหรือใกล้เคียงกับประเทศมหาอำนาจใหม่ ไม่งั้นการยืนอยู่ในแถวหน้า หรือกลายต้องเป็นถูกออกกฎเกณฑ์ควบคุม ก็ต้องเลือกเอาเนาะว่าจะอยู่มุมไหน
ถูกต้องครับ จะเป็นประเทศมหาอำนาจในอนาคตได้
ทีนี้ถาม
ต้องเป็นประเทศที่ล้ำๆด้านเทคโนโลยีอวกาศครับ
เพราะว่ากลายเป็นว่าสิ่งที่เราไล่เรียงกันมาทั้งหมดเราจะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นว่า Big Tech ที่เราพูดกันมาตลอดก็เป็นเรื่องเทคโนโลยี แต่สุดท้ายเทคโนโลยีต้องมีการเชื่อมต่อ หัวใจของการเชื่อมต่อคือการมีอินเทอร์เน็ต ระบบอินเทอร์เน็ตที่ไม่ล่ม ระบบอินเทอร์เน็ตที่มีความเสถียร พอตรงนั้นก็ย้อนกลับมาการพัฒนาฮาร์ดแวร์ ที่เรียกว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์หรือซูเปอร์คอมพิวเตอร์ในมุมของฮาร์ดแวร์
ครับ ครับ
แบบนี้ใช่ไหมคะ ดรกมล
ใช่ครับ คือจริงๆต้องบอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันเหมือนจิ๊กซอว์นะครับเทคโนเทคโนโลยีอวกาศเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งนะครับดาวเทียมมันเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งนะครับแต่ประเทศไหนเนี่ยที่มันมีจิ๊กซอว์เยอะๆเนี่ยนะครับ มันก็จะสามารถที่จะ ต่อภาพรวมเนี่ยหรือสร้าง big picture เนี่ยได้ค่อนข้างสมบูรณ์ นะครับ จริงๆต้องบอกว่า แล้วก็แต่ละเทคโนโลยีเนี่ยมันมันก็จะเกื้อหนุนกันนะครับเทคโนโลยีคอมควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ยมันคำนวณได้รวดเร็ว นะครับมันก็จะสามารถทำให้คุณคำนวณเนี่ยการปล่อยยานอวกาศไปในวงโคจรต่างๆการ simulation ต่างๆเนี่ยมันมีความถูกต้องแม่นยำมากขึ้นนะครับเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันก็จริงๆมันก็ต้องบอกว่ามันมีความเกี่ยวโยงก็เกื้อหนุนกันอยู่ นะครับ
อาจารย์แมวอธิบายให้เราคนบ้านๆเห็นนิดนึงได้ไหมคะว่าสินค้าและบริการที่เกิดจากการไปอวกาศแล้วลงกลับมา มีอะไรบ้างเพราะว่ามนุษย์เราไปเหยียบดวงจันทร์ก็นานพอสมควรละ จากตรงนั้นมาถึงตรงนี้แล้ววันนี้ก็กำลังจะมีดาวเทียมวงโคจรต่ำของ Starlink Elon Musk ก็ออกมาแล้ว การตั้งเสาจะไม่ต้องผู้ให้บริการอย่าง เอ เอส ดี แท็ก หรือ True ก็จะหายไปใช่ไหมคะเพราะเราจะใช้อินเทอร์เน็ตได้โดยที่ไม่ต้องไปซื้อค่าอินเทอร์เน็ตจากผู้ให้สัญญาณทั้งหลาย บอกพวกเราในเวลา สามสี่ นาทีที่เหลือค่ะ
ผมต้องต้องบอกว่านะครับ หากอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมาจากบนท้องฟ้านะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยผู้ให้บริการเสาอินเทอร์เน็ตภาคพื้นดินนะครับหลายคนเนี่ยเริ่มเป็นเป็นกังวลแล้ว นะครับ นะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะครับว่า เทคโนโลยีเนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแล้วผมเชื่อว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของคนทั่วไปเนี่ยมันก็จะเริ่มมีความสะดวกสบายมากขึ้น นะครับเข้าถึงแบบโดยที่มีต้นทุนในการเข้าถึงที่มันต่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ ถามว่าเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยนะครับมันจะมีผลกระทบอะไรนะครับกับการใช้ชีวิตประจำวันของคนเรา นะครับแน่นอนนะครับใกล้ตัวที่สุดก็คืออินเทอร์เน็ต นะครับเพราะว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยอีกหน่อยมันอาจจะมาจากดาวเทียมได้ นะครับแล้วดาวเทียมอินเทอร์เน็ตปัจจุบันนี้เนี่ยอีลอน มัสก์ก็มีโครงการเนี่ยจะส่งเนี่ย เป็นจำนวนหลายพันดวงครอบคลุมพื้นที่ต่างๆทั่วโลกได้เลย ซึ่งซึ่งแน่นอนนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะแค่อีลอน มัสก์เท่านั้นที่ที่อยากจะทำโครงการดาวเทียมอินเทอร์เน็ตตอนนี้มีเริ่มมีหลายบริษัทนะครับจากหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยสนใจโครงการนี้เช่นเดียวกันเพราะอย่างที่ผมบอกไปว่าอีกหน่อยเนี่ยอวกาศคือขุมทรัพย์ นะครับอีกหน่อยอวกาศคือขุมทรัพย์ขนาดใหญ่ นะครับ แล้ว ที่สำคัญนะครับ อีกหน่อยเนี่ย มนุษย์เนี่ยนะครับเขามองว่าอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกแล้ว นะครับเราจะสามารถไปตั้งถิ่นฐานนะครับหรือไปขุดแร่หรือไปหาทรัพยากรเนี่ยจากดาวดวงอื่นได้ นะครับเพราะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยทรัพยากรหรือหรือสินแร่ต่างๆเนี่ยในโลกเนี่ยเริ่มมีการใช้ ใช้ไปเป็นจำนวนมากแล้ว บางอย่างใกล้หมด นะครับแต่แร่แต่แร่เนี่ยพวกนี้นะครับบางทีมันยังมีอยู่บนดาวเคราะห์ดวงอื่น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายประเทศก็เลยให้ความสนใจกับเทคโนโลยีอวกาศบอกว่าอยากจะไปสำรวจดวงจันทร์ จุดประสงค์เพื่ออะไรครับผมว่าลึกๆแล้วเนี่ยทุกคนอยากรู้ว่าดวงจันทร์เนี่ย มีทรัพยากรอะไรอยู่บ้างไปหาประโยชน์อะไรได้หรือเปล่า แม้กระทั่งดาวอังคารเองนะครับสุดท้ายเนี่ยนะครับมนุษย์ก็คงจะไป ไปหาทรัพยากรนะครับหรือไปแสวงหาผลประโยชน์จากดาวอังคารด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือเป็น เป็น จุดหนึ่งนะครับเป็นจุดหมายหนึ่งที่เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าทำไมอวกาศเนี่ยนะครับถึงเป็นแหล่งขุมทรัพย์ในอนาคต ที่เราบอกว่า Deep Tech Deep Tech เนี่ยจริงๆผมว่าเหนือ Deep Tech ก็คือ Space Tech นะครับ นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราอาจจะ มองใกล้ตัวก่อนก็คือมองว่าเอ๊ะเราใช้อินเทอร์เน็ตจะฟากฟ้าได้แต่อนาคตอันใกล้เนี่ยนะครับผมว่าเชื่อว่าอีกอีกไม่กี่ปีเนี่ยการท่องเที่ยวอวกาศเนี่ย จะเกิดเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับ คนมีคนทั่วไปสามารถที่จะเดินทางนะครับ ไปโคจรรอบโลกได้ นะครับหรือแม้กระทั่งรุ่นหลานเรานะครับ อาจจะสามารถที่จะไปตั้งรกรากนะครับบนดาวอังคารก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับเพราะนั้นแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะครับ ที่ผมจะพูดเนี่ยที่เทคโนโลยีล้ำๆเนี่ยมันจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยถ้าเราไม่เริ่มนับหนึ่ง ตั้งแต่วันนี้ครับ
สิ่งที่ดรกมลหรืออาจารย์แมวพูดเนี่ยมีภาพแวบๆเข้ามาเร็วๆไวๆจริงๆคำถามเมื่อสักครู่เนี่ยถามว่าสิ่งที่ล้ำๆสินค้าและบริการที่ล้ำๆที่เราจะเจอกันอยู่จากการพัฒนาเทคโนโลยีแล้วก็ส่งต่อมาจากการได้งานวิจัยที่เกิดขึ้นในอวกาศเนี่ย อาจารย์แมวพอบอกได้ไหมที่ที่จะพูดให้คนทั่วไปเห็นภาพชัดขึ้นที่เป็นของที่เขาใช้อยู่
อ่า เอาอันดับแรกก่อนตะกี้ที่ผมได้ยกตัวอย่างเกี่ยวกับพวกการเกษตรไปแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้เขามีการไปปลูกพืชในสถานีอวกาศที่จะทดลองนะครับคือปลูกน้อยแต่ได้ผลผลิตเยอะ นะครับตรงนี้ก็จะเอามาใช้ในการผลิตบนโลกด้วย นะครับทำให้ทำให้พื้นที่การผลิตเกษตรบนโลกเนี่ยใช้พื้นที่น้อยแต่ผลผลิตเยอะ นะครับอันนี้คือข้อแรก นะครับข้อสองเนี่ย เขาเรียกว่า วัสดุเขาเรียกว่าศาสตร์ทางด้านวัสดุศาสตร์ นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีการไปทำแลบในสถานีอวกาศนะครับ ที่บอกว่าจะผลิตวัสดุอะไรเนี่ยให้มันมีความทนทาน มากขึ้น นะครับเพราะว่าการเรียงโมเลกุลบางอย่างเนี่ยมันไม่สามารถจะเรียงบนโลกที่มันมีแรงดึงดูดได้ นะครับมันต้องไปทดลองในห้องแลบที่อยู่บนนอกโลกนะครับเราก็จะทำให้สามารถ ค้นคว้าหาวัสดุใหม่ๆที่มันมีความทนทานมากกว่าเหล็กแต่เบามากกว่าเหล็กได้ นะครับอันนี้ก็เป็นผลพลอยได้อีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับชุดนักบินอวกาศเอาดูง่ายๆชุดนักบินอวกาศเนี่ยนะครับ ผลิตจากวัสดุนาโน พวกนี้เนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีที่สามารถเอามาผลิตเครื่องนุ่งห่มในอนาคตได้ทนต่อการฉีกขาดน้ำหนักเบากันแดดกันฝนได้กัน ยู วี ได้นะครับก็เป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่จริงๆมีหลายเทคโนโลยีถ้าพูดเนี่ยต้องบอกว่าคุณพุ่มต้องให้เวลาผมอีกสามวันนะครับ
แต่ในเวลาที่เหลืออาจารย์ต้องบอกอีกนิดนึงค่ะว่ามีอะไรอีกที่ที่เราใช้อยู่แล้วเราไม่รู้ตัวเออ
อ่า
อีกสักสองสองสินค้าสองสินค้าอ่ะ
ที่ใช้อยู่แล้ว ที่ใช้อยู่แล้วเราไม่รู้ตัวนะครับอ่า ผมมองว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องกิน นะครับ การผลิตอาหารเนี่ยการการการผลิตอาหารอ่าคุณจะต้องผลิตอาหารเนี่ยนะครับ เอาไปเก็บในสถานีอวกาศที่ไม่มีตู้เย็นนะ นะครับอยู่ได้มากกว่าหกเดือนคุณจะเก็บคุณจะถนอมคุณค่าอาหารยังไง นะครับ อันนี้คือคือเรื่องแรกนะครับเพราะนั้นก็ทำให้เกิดเอ่อ เกิดเทคโนโลยีในการที่จะสร้างสรรค์อาหารให้มันมีความคงรูปมีคุณค่าสารอาหารอยู่เนี่ยในเวลามากกว่าหกเดือนได้ นะครับการใช้ชีวิตอยู่ในอวกาศนะครับ คุณจะนอนมนุษย์จะนอนยังไงอยู่ในสถานที่แคบๆและนอนหลับอย่างมีความสุขได้นี่เขาก็ต้องวิจัยเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะเอามามาเป็นเทคโนโลยีในในปัจจุบันได้ทำให้คนนอนเนี่ยนะครับรู้สึกนอนอย่างไรแล้วเดี๋ยวมันมีความปลอดภัยนอนแล้วกังวลนอนแล้วมีสุขภาพดีอะไรต่างๆเหล่านี้ครับ
โอ้เราเข้าใจลึกขึ้นเนอะคำว่า Deep Tech ที่ดรกมลพยายามพูดให้นึกถึงว่าเราพูดกันเยอะมาก Deep Tech ก็คือ Space
คือ
ก็คือ Space Technology อันเดียวกันไหม
คือจริงๆผมมองว่า Space Technology เนี่ยมันมันเหนือกว่า Deep Tech ขึ้นอีกนะครับ คือ Space Technology เนี่ยคุณจะส่งดาวเทียมไป ดาวเสาร์จริงๆต้องบอกว่าตอนนี้จีนมีแผน roadmap เขานะครับจะส่งดาวเทียมไปดาวเสาร์แล้วนะครับหลังหลังจากเทียนกงเสร็จเนี่ยนะครับจะเป็นมหาประเทศมหาอำนาจ อันดับต้นๆของโลกเลยที่มีดาวเทียมไปอยู่ในระบบสุริยะที่แบบว่าไกลเกินดาวอังคารขึ้นไป นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการจะส่งดาวเทียมไปอย่างนั้นเนี่ยมันต้องใช้สุดยอดสุดยอดของเทคโนโลยีบนโลกในปัจจุบันในการผลิตเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สุดยอดสุดยอดของเทคโนโลยีบนโลกปัจจุบันนี้เนี่ย มันต้องคิดแล้วคิดอีกนะครับพอคิดมากๆเนี่ยนะครับ คิดเยอะๆ มันก็จะกลายเป็น เกิดเทคโนโลยีที่สามารถจะถ่ายทอดออกมา ที่มันเป็นเทคโนโลยีที่เราใช้ในชีวิตประจำวันได้ นะครับเหมือนอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าอินเทอร์เน็ตจริงๆมันคือเป็นเทคโนโลยีทางการทหารมาก่อน แล้วพอถึงช่วงช่วงหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็เป็นเทคโนโลยีที่คนทั่วไปสามารถเข้าถึงและใช้งานได้โดยง่าย ครับ
เรามักจะได้ยินในอดีตว่าเพนตากอนเป็นหน่วยงานวิจัยของสหรัฐที่ทำเพื่อเรื่องความมั่นคง แล้วก็ทยอยออกมาส่งต่อมาขายเป็นสินค้าและบริการของภาคเอกชนจากเทคโนโลยีเหล่านั้น
ใช่
วันนี้ดรแมวอาจารย์ดรกมล มาสะท้อนให้เราเห็นชัดอีกนะคะว่า สมแล้วที่เป็นรักษาการอธิการบดีอยู่นะคะ เพราะความรู้ของอาจารย์แมวและดรกมลที่เล่าสู่กันฟังทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่า ทำไมเขาถึงต้องมุ่งไปอวกาศประเทศมหาอำนาจต้องไปในอวกาศเพราะอะไร เขาได้ทดสอบได้ทดลองในสภาวะที่ถูกควบคุมไร้สิ่งต่างๆในการกระทบ ผลงานวิจัยผลงานทดลองก็ทำได้ง่ายขึ้นและชัดเจนขึ้น แล้วก็เอามาปรับมา adapt ใช้กับสิ่งที่ต้องอยู่บนโลก กับสิ่งแวดล้อมต่างๆที่เราเจอจริงๆ ในอีกมุมหนึ่ง สุดท้ายเรื่องของอาหารสำคัญเสมอ เราพูดถึงการขาดแคลนอาหารสงครามยูเครนรัสเซียว่าเดี๋ยวจะวุ่นวายแน่ๆไตรมาสสามไตรมาสสี่เพราะปุ๋ยก็ไม่ได้อาหารเลี้ยงสัตว์ก็ไม่มา สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าถ้าเรามีเทคโนโลยีอวกาศที่ล้ำๆการเอาตัวรอดในภาวะวิกฤตก็จะเกิดได้ง่ายขึ้น เพราะการไปอยู่ในที่ที่แคบๆแล้วหลับให้สบาย กินกินได้อยู่ได้ร่างกายเจริญเติบโตปกติโหอันนี้ว้าวมากๆ เพราะฉะนั้นการไปดาวเสาร์ของจีน
คือ
อาจารย์กมลเราต้องรอลุ้นกันแล้วว่าทรัพยากรนอกโลกคนเรานี่เก่งนะคะ ไม่ใช่แค่ใช้ทรัพยากรบนบนโลกที่มี แต่เราไปใช้ทรัพยากรในดาวอื่น เพื่อจะหยิบกลับมาใช้ในโลกนี้ด้วย ตอนต่อไปต้องให้อาจารย์กมลมาบอกแล้วแหละว่า แล้วการไปเหยียบนอกโลกนอกโลกไม่ว่าจะเป็นดวงจันทร์ดาวอังคารก็ตามเนี่ย โลกไปหยิบจับวัสดุอะไรที่เอามาก่อให้เกิดประโยชน์ เราจะได้ยินว่าเขาเก็บหินมาเก็บดินมา แต่เชื่อว่าลึกๆในงานวิจัยเชิงวิชาการมีอะไรมากกว่านั้นใช่ไหมคะดรแมว
ใช่ครับคุณปุ้มครับคือจริงๆตอนนี้ผมเข้าใจหลักๆแล้วผมว่า ทุกชาติมหาอำนาจนะครับ ลึกๆเนี่ยเขาอยากจะแสวงหาทรัพยากรนอกโลกมากกว่า ทุกวันนี้ที่ไปเก็บตัวอย่างหินนุอะไรต่างๆมาวิเคราะห์เนี่ยเพื่ออยากจะรู้ว่าณดาวดวงนั้นเนี่ย มีแร่ธาตุอะไรอยู่บ้าง นะครับ คุณคุณปุ้มจำได้ไหมครับ คุณปุ้มเคยดูเรื่อง เรื่อง เรื่องอวตารเมื่อสิบปีที่แล้วไหม อ่า สาเหตุที่มนุษย์เนี่ย ไปดาวแพนโดล่าเพราะอะไรครับ เพราะไปเพราะอยากได้แร่ธาตุบนดาวแพนโดล่าใช่ไหม อ่า ผมว่าลึกๆเนี่ยนะครับ หลายชาติมหาอำนาจเนี่ยนะครับ ต้องการจุดนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันอยู่มันยังอยู่ในจุดเริ่มต้นนะครับแล้วเขาเลยเริ่มทำการสำรวจก่อนว่าแต่ละดวงดาวเนี่ยนะครับ มันมีแร่ธาตุที่สามารถเอามาประยุกต์ใช้งานเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหน แล้วพอถึงจุดนั้น
ค่ะ
พอเทคโนโลยีมันมันมันพร้อมแล้วเนี่ย มนุษย์อาจจะไปขุดแร่ บนดวงจันทร์
อ๋อ
ขุดแร่บนดาวอังคารก็ได้ นะครับ
ใครจะรู้เนาะทุกอย่างมีมากกว่าการไปเที่ยวในอวกาศมีมากกว่าสิ่งที่เราคิดและเห็นนี่เป็นเพียงส่วนเดียวที่อาจารย์แมวหรือดรกมลเกียรติเรืองกมลาแวะเวียนมาบอกความรู้กับพวกเรากับชาวฟ้าใสbyศิริวรรณเช้านี้มีคุณค่ามากเลยค่ะขอบคุณมากๆดูแลสุขภาพแล้วเก็บความรู้มาแบ่งปันเด็กนอกห้องเรียนอย่างพวกเราด้วยนะคะอาจารย์
ครับ ได้ครับยินดีครับครับผมครับครับต้องขอขอบคุณคุณปุ้มมากนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ที่ให้โอกาสผมนะครับมา เล่านะครับ เกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศให้ทุกท่านฟังนะครับ
ค่ะเราต้องพักกันแล้วค่ะขอบคุณอาจารย์แมวนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณปุ้มมากนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เราจะพักแป๊บนึงฟังสิ่งที่น่าสนใจฟังเคารพธงชาติไทยเพลงชาติไทยความภูมิใจในความเป็นเอกราชของชาติไทยเรา แล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อเรื่องนี้ก็สำคัญเพราะ Data is the new oil แล้วการบริหารจัดการ Data ที่เป็นสิทธิเป็นสินทรัพย์ของเราเราควรทำยังไงเดี๋ยวคุยกับกูรูผู้รู้อีกท่านหนึ่งรออยู่ค่ะ